อยู่กันมาสี่ห้าเดือนที่คบกันมาคาสายมาก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ทางคุณน่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรอยากสารภาพอยากเล่าไหม ก่อนที่จะไปเจอกัน ก่อนที่มันจะถลำมากกว่านี้ ฝ่ายชายก็ตอบว่าไม่ เรามีแต่ mate คือฝ่ายชายเล่าว่าเป็น roommate ที่เช่าคอนโดอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่แบ่งพื้นที่ชัดเจน
อ้าว แล้ว รูมเมตเป็นผู้
แต่เมท
รูมเมต เป็นผู้หญิงเหรอคะ
หญิง
เมทเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เลย เอ้า มันมีได้เหรออย่างเงี้ย
Club Friday
แมชผิดชีวิตพัง
ปกติก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นโสดมาสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
เคยก็เข้าไปเล่นแอป แอปร้องเพลง แอปคาราโอเกะนะคะ แอปหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เล่นปกติ
อ๋อ
ก็คือพอพอเป็นโสดแล้วก็มามีแฟน แล้วก็เป็นโสดมาอีก คือสามปี แล้วก็เข้าไปเล่น ไปเล่นก็ฟังเพลงเขาร้องเพลงปกติไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งไปเจอเจอแฟน เขาก็มาเล่นเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ฟังเขาร้องเพลงค่ะ เพราะว่ามันเป็นแอปร้องเพลงเนาะ ฟังเขาร้องเพลงแล้วก็คุยกัน ก็คือโอ้เสียงดีเสียงเพราะ take care ดีค่ะ
อืม
พอคุยกันได้ประมาณสองสามอาทิตย์เขาก็แบบขอแบบขอไลน์ add ไลน์กัน พอ add ไลน์เสร็จ เราอยู่เป็นเพื่อนได้ไหมเวลาตัวเองทำงานอะไรเงี้ย ฝ่ายชายค่ะบอก แล้วก็อ๋อไม่ไม่เบื่อหรอ งานเรามันน่าเบื่อนะอ๋อไม่เบื่อเขาก็บอก เราให้เขาอยู่ทั้งวันค่ะเขาก็อยู่แบบโอเคนะคะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีแบบเหมือนไม่เหมือนเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวจริงๆค่ะ ไม่มีเสียงผู้หญิงไม่มีเสียงอะไรมาเลย
ไม่ๆพี่หมายถึงว่าเขาสามารถจะคอลสายกับเราได้ทั้งวัน เงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ คืออยู่ทั้งวันทั้งคืนที่เราทำงานนะคะ
ได้มีโอกาสเจอหน้ากันจริง
ก็พอโค่ะ
ๆ ไหมคะ?
เจอก็คือวิดีโอคอลค่ะพี่วิดีโอคอล
ไม่ ๆ หมายถึงว่าเจอตัว ตัวจริง ๆ ของเขา
ยังค่ะ นัดกันนัดกันจะเจอ ก็จองตรงจองตั๋วเรียบร้อยว่าจะไปเจอกันค่ะ ทีนี้ อ่า ก็คุยกันเนาะก็เริ่มเก็บตังค์เพราะว่าจะไปจะไปเที่ยวด้วยกันก็ต่างฝ่ายต่างเริ่มเก็บตังค์แต่แต่คือตัวตัววีวีเนี่ย
อืม
เป็นคนเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ ก็เลยแบบเออตัวตัวเองเก็บนะ เดี๋ยวเราจะโอนเข้าบัญชีตัวเอง อ่าด้วยความหวังดีคือคุยกันได้สามเดือนละค่ะ อ่ะก็โอนไปโอนไปไว้ค่ะสามหมื่นกว่าใจดีแบบแฟร์เลยค่ะโอนไปสามหมื่นจนมีอยู่วันหนึ่งต่างฝ่ายก็คือคอคอคุยกันก็คาสายเหมือนทุกครั้งนั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วหลับ
ค่ะ อืม
หลับทั้งคู่ สักพักได้ยินเสียงผู้หญิง แบบเอะอะโวยวายประมาณนี้ค่ะ แล้วสายก็หลุดไป แต่ปัญหาก็คือว่าทุกครั้งที่โทรหาโทรไลน์หรือโทรมือถือเธอไม่รับ เธอจะไม่รับณเวลานั้นเลยค่ะเธอจะรอไปสักื
อ ม
ตีสองตีสามแล้วเธอค่อยโทรกลับว่าอ๋อขอโทษนะมันยุ่งไม่สะดวกรับเพิ่งเพิ่งว่างเพิ่งเคลียร์งานเสร็จจนวันที่เกิดเรื่องเนี่ยแหละค่ะ มีเสียงผู้หญิงเริ่มแทรกมาละ
เขาโวยวายว่าอะไรคะ
อ่าก็เลย
ได้ยินไหมว่าเขาพูดว่าอะไร?
ไม่ได้ยินแต่ว่าเอาอีกแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ได้ยินแค่นี้แล้วก็
โอ้โฮ คำนั้นก็ดูน่ากลัวจริงนะ
ตัดไป
อืม
เอาอีกแล้วเหรอเออ
ใช่ก็
ค่ะ
ใช่ก็ตกใจค่ะ ทีเนี้ย ก็เลยถามว่าเออเราจะคบกันไปในอนาคตไหมถ้าจะคบกันคือทางเนี้ยไม่มีไม่มีสามีจริงๆไม่มีแฟนไม่มีอะไรเลยตรวจสอบได้ก็คืออยู่กันมาสี่ห้าเดือนที่คบกันมาคาสายมาก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ทางคุณน่ะคุณมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรอยากสารภาพอยากเล่าไหมก่อนที่จะไปเจอกันฝ่ายชายก็ตอบว่าไม่เรามีแต่ mate คือฝ่ายชายเล่าว่าเป็น roommate ที่เช่าคอนโดอยู่ด้วยกันแต่แบ่งพื้นที่ชัดเจน
อืม อ้าว แล้ว รูมเมตเป็นผู้
แต่เมท
รูมเมตเป็นผู้หญิงเหรอคะ
หญิง
เมทเป็นผู้หญิงค่ะก็เลยเอ้ามันมีได้เหรออย่างเงี้ยมีจริงๆเมทเป็นผู้หญิงเราไม่ได้วุ่นวายกับเขาเขา
อืม
อืม
เป็นรุ่นน้องและเขาเนี่ยกินยาจิตเวชคือคนคือผู้ชายน่ะคือแฟนน่ะอ้างแบบนี้ค่ะว่าเขากินยาจิตเวชถ้าเกิดจะเลิกจะจะหารแยกกันออกไปอยู่คนละห้องก็คือฝ่ายหญิงน่ะไม่โอเคเพราะฝ่ายหญิงเคยมีบุญคุณช่วยเขาเขาบอกเขาเคยป่วยแล้วแบบเป็นลมชักแล้วฝ่ายหญิงมาช่วยชีวิตเขาทีเนี้ยพอวันต่อมาก็คาสายด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอีกเขาหยุดปรากฏว่าฝ่ายหญิงอ่ะกลับมาอีกคือเราก็หลับทั้งคู่ค่ะแล้วฝ่ายหญิงกลับมาตบตีกันเลยค่ะทีนี้ตบตีแล้วก็ประมาณว่าอีกแล้วนะทำร้ายร่างกายไอ้ทำร้ายจิตใจฉันอีกแล้วนะเธอทำบ่อยแล้ว
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะวิวี่ก็เลยถามว่า
อือ อืม
ยูตกตกลงยูเป็นมีแฟนกันจริงๆหรือเปล่าคือตัวตัววีวี่อ่ะไม่ได้อยากเป็นมือที่สามของใครหรือไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับใครคือคือก่อนหน้านั้นที่จะอยู่เป็นโสดมาอีกมาน่ะคือโดนแย่งไปแล้วรู้สึกรับรู้เลยว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
อืม ค่ะ วีวี่พูดว่าหนูไม่อยากเป็นมือที่
ค่ะ
สาม ของใคร ใช่ค่ะมันต้องต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
ใช่
แต่บังเอิญว่าสิ่งที่หนูเห็นจากผู้ชายคนเนี้ย พี่เลยอยากรู้ไงว่าในตัวหนูเนี่ย หนูจะไม่สงสัยเชียวเหรอ เพราะมันมีเรื่องน่าสงสัยเต็มไปหมดเลยอะ
สง
เยอะมาก
สงสัยอยู่ครับพี่แต่แต่เขาอ้อนเราเก่งแบบเขาพูดแบบเนี้ยก็เราเล่าให้เธอฟังแล้วไงว่าผู้หญิงอะเป็นจิตเวชเราทิ้งเขาไม่ได้แต่มันผิดเหรอที่เราอ่ะเป็นแค่ roommate กันและเราอ่ะคือเราโอเคกับกับเธอแล้วเราอยากเป็นแฟนกับเธอแล้วเธอรักเราเธอ take care เราแล้วเขาก็ร้องไห้ร้องไห้ว่าเออเนี่ยเธอจะทิ้งเราเหรออันนี้เป็น mate จริงๆนะเออเธอคิดจะทิ้งเราเลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้ววีวี่ไม่คิดจะแบบว่าเธอเอา
อืม
mate เธอมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ๆ มา มาเจอกันหน่อยซิ มากินข้าวด้วยกันหมด
อ่าขอคุยเขาบอกว่าไม่ได้ถ้าคุยอ่ะคือฝ่ายหญิงจะคิดสั้นจะอาละวาดจะฆ่าตัวตายคือ roommate นะคาดหวังกับผมนะแต่ผมไม่บอกเลยว่าผมไม่ได้พื้นที่ตรงนี้คืออ่าหารกันที่ที่พักได้แต่อย่ามาก้าวก่ายชีวิต
ฮะ
โอ้ นี่เข้ามาตบนี่ก็ก้าวก่ายเข้ามาเยอะมาก
ชีวิตจริง ใช่ใช่แต่แต่ที่คือวิวีก็สังเกตนะคะว่าทำไมเวลาคุยกันอ่ะจะต้องคุยในแอปแล้วร้องเพลงถ้าในไลน์ก็คือหลังหลังหลังตีสองแต่ถ้าเป็นเวลาปกติใช่ค่ะเวลาปกติก็คือคุยผ่านแอปคือร้องเพลงเสร็จเขาก็จะนั่งรอคิวร้องเพลงเนาะเขาก็จะพิมพ์อ่ากินข้าวหรือยังที่รักตัวเองทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์ในหน้าหน้าปาร์ตี้นะคะแต่ไม่ใช่แบบคุยกันส่วนตัวเข้าใจไหมคะ
อืม ตี สองอา อา
ก็เริ่ม นัดกันก็คือนัดกันจริงๆอ่ะก็คือพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะๆ
ยี่สิบกว่าทีนี้ตอนต้นเดือนมันมีปัญหาละ ก็คือ เอ๊ะ ก็ถามเพื่อนว่า ถ้าเป็นแกเนี่ย จังหวัดใกล้ๆแค่เนี้ย แล้วแกขับรถได้ แล้วแกแบบ มันมีวันหยุดเป็นของตัวเอง สองสามวัน
อืม
แกจะไปดูไหมว่าตกลงเขาอยู่กันแบบไหน เพื่อนก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นฉันฉันไป
อืม
อ่ะค่ะก็เลยไปค่ะ
อืม
ไปแบบไม่บอกแฟนพี่ก็ไป
อ๋อ วีขับรถไป
ไปแอบดู ขับรถไปเลยค่ะ เห็นแล้วค่ะทีนี้
ค่ะ
อ้าว ทำไมเขาไปด้วยกัน เป็นแฟนกัน แล้วก็ถามค่ะว่า รู้จักคนนี้ไหม คือละแวกรอบข้างที่เขาเช่าคอนโดอยู่นะไม่รู้จัก แต่ที่ตลาดนะรู้จักว่าฝ่ายชายนะมีแฟนที่อายุน้อยกว่า คือผู้หญิงคนนี้ที่เขาอ้างว่าเป็น
อืม
อืม
เมดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันมาสักสี่ห้าปีได้แล้ว
ค่ะ ๆ อา
อันนี้ก็ตกใจ
อืม
อ้าว ทำไมแบบเป็นแบบนี้ค่ะ ไปอยู่ได้สามวันค่ะ เห็นหมดเลยสามวันนี่เห็นละ เสร็จแล้วน้องก็เลยบอกว่า น้องที่สนิทกันนะเขาบอกว่า พี่เขาไม่ได้รักเรา เขาอาศัยว่า เพราะเขาเคยบอกอยู่ว่าคบกับเมดก็คือพอพอได้หารค่าอ่าคอนโด
ค่า อา ค่าคอนโด
อ่ะแล้วรถที่เขาขับก็เป็นชื่ออีกคนนึงค่ะ เป็นชื่อผู้หญิงอีกคนนึง ก็เลยถามว่า
ค่ะ
เอ้า ทำไมไม่ใช่ชื่อตัวเอง เขาบอกว่าเขาซื้อรถเองตัวเองไม่ได้ มันติดแบล็คลิสต์ แต่คนนี้ก็เป็นแค่แบบ เป็นเคยเป็นแฟนกันแต่เลิกกันแล้ว
แค่อีกแล้ว อา
อ่ะ ก็ตกใจเอา เฮ้ย นี่ตกลง นี่ นี่วีนี่เป็นมือที่สาม คนที่สามแล้วเหรอนี่ แต่ว่าเป็นมือที่สาม แล้วยังเป็นแฟนคนที่สามอีกเหรอ ก็ถามเขา เขาบอกว่า ก็ไม่นะ ก็ให้เธอเป็นคนที่หนึ่งนะ แต่อีกที่เหลือสองคนมันแค่แบบยังไม่จบกันเฉยๆ มันยังไม่แบบ มันยังค้างกันอยู่แบบคนแรกเนี่ยก็เรื่องเรื่องรถที่เป็นชื่อผู้หญิง คนที่สองก็ยังมาหารค่าคอนโดอยู่ อันไหนที่เราไม่เสียผลประโยชน์เราก็ไม่ควรจะทิ้งไปไหม เขาตอบตอบแบบนี้ค่ะ
วีวี่นี่มิจฉาชีพนะ
อืม ค่ะ
คือนี่คือดูทรงมิจฉาชีพมาก
ค่ะ
เออผลประโยชน์อย่าง
เลยอะ
ใช่ใช่
เดียว
ใช่ค่ะ แล้วดูเขาโกหก
ใช่ค่ะ
<clears throat>
โกหกไปเรื่อยแล้ววีวี่เห็นไหม
อืม
เอาตั๋วเครื่องบิน ค่าตั๋วเครื่องบินไปฝากไว้ที่เขา ทั้ง ๆ ที่จังหวัดเนี่ยขับรถไปก็ได้อะ วีวี่เป็นคนที่สามารถคุยเรื่องของความเป็นจริงกับคนที่ตั้งใจหลอกอะ
บล็อก
คือวีวี่พูดถึงหลักความเป็นจริงทั้งหมดเลย
เออ พยายามอธิบายความเป็นจริง พูดถึงความเป็นจริงทุกอย่างเลยแต่จริง
เออ ค่ะ
ๆ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามาหลอกเราอะ
คนจะหลอกอะ เขาไม่ฟังเราหรอก
นี่พี่บอกเลยว่าเขาหล่อหล่อเสียงดี โปรไฟล์ดีมาก
อ๋อแน่นอน
คือถูกใจเราหมดค่ะ
น้องขา ที่เขาบอกว่า สแกมเมอร์ เนี่ย เขาถึงเอาคนหน้าตาดีไง
อืม
จริงๆ
จริงๆ
วันนี้
แล้วคอก็ตัวเขาจริงไง แล้วแบบหล่อน่ารักอุ้ยแต่แบบคือถูกใจน่ะ
ไม่แต่หนูหนูหลงรักอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่มีตัวตนจับต้องได้เลยนะ
อืม
คือคือถ้าเป็นพี่นะ
ใช่
พี่รู้สึกว่าเราต้องเอ๊ะตั้งแต่แบบว่าการที่แบบทำไมอะก็ตกลงแล้วจังหวัดที่อยู่กัน ตอนแรกพี่นึกว่าโอ้โหมันไกลมากเหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะ ไกลมาก
แต่ฟังดูก็เหมือนขับรถก็ได้
มันก็ห้าร้อยกว่ากิโลค่ะห้าร้อยกว่ากิโลแต่ว่าขับรถไปได้
โอ
มันก็ขับรถได้
้ขับรถได้อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก่อนค่ะ
ใช่
แค่คนที่แบบรู้สึกแบบชอบกันขนาดนี้ แล้วไม่คิดจะมาปรากฏตัวให้เห็นกันนะ พี่ว่าแค่เนี้ยก็แปลกละ
อืม ค่ะ
ไม่แต่แบบนี้ไงคะคือฝ่ายชายบอกว่าเราไปหาเธออยู่ที่ทำงานได้นะเราไปได้นะอ่าแต่เราไปหาเออแต่เราไปหาเขาก็ได้เขาบอกไม่ได้บอกนะเดี๋ยวมาได้เราก็เลยคิดไงคะแล้วก็คอก็ไม่เห็นใครเห็นเราแบบวิดีโอคอลทุกวันคาสายทุกวัน
ก็มาสิ น้อง คนตั้งใจหลอกจะให้คอให้มีใครเห็นล่ะ แต่สิ่งที่น้องต้องได้ยินเลยคือ เวลาที่มีเสียงผู้หญิงในนั้น แล้วพูดว่าเอาอีกแล้วนะ
อืม
คือเป็นพี่พี่รู้สึกเลยว่าพี่จะแบบว่าหรือวันนี้เราโลกสอนให้เรามองโลกในแง่ความความเป็นจริงก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยแค่เป็นรูเมทผู้หญิงก็ประหลาดแล้ว
ค่ะใช่
ปัญหาของวีวีนะพี่อ้อยพี่ฉอดไม่ต้องตอบอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แค่บอกหนูว่าหยุดทำในสิ่งที่เคยเป็นแบบนี้มา
อืม
ทุกอย่างเลย
จริงจริง
ค่ะ
แค่นั้นเลยจริงๆเพราะมันทำอะไรไม่ได้นะอันนี้กรณีนี้ต้องบอกว่าทำอะไรกับเขาไม่ได้หนูควรทำไงทำไม่ได้เพราะว่าหนูทำตัวเองอยู่
พอเห็นหล่อปั๊บคิดว่าต้องนิสัยดี อืม อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ยอมรับ
คือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขามาหลอกแต่หนูก็ยังแบบยังยอมให้เขาหลอกอยู่อะค่ะวีวี
ค่ะนี่ก่อนเข้ามาจัดรายการกันน่ะเราทำพอดแคสต์กันเรื่อง
อันนี้ค่ะ
trust issue พอดีคือ trust issue มันจะเป็นเป็นประเภทหนึ่งคือเราไม่ค่อยไว้ไว้วางใจใครเลยและทุกคนที่ส่งคำถามมาจะดูเหมือนเป็นคนที่แบบมันเป็นปัญหาที่หนูไหมกลัวจังเลยแต่จริงๆพี่ว่าอย่างวีวีต้องมี
กลัวไปหมด ไม่กล้า
trust issue บ้างนะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วแน่เลยเอาตังค์อีกแล้ว
เอาเอาง่ายๆก่อนตอนนี้หนูตั้งใจไว้ก่อนเลยว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแค่นี้ลูกชีวิตหนูจะรอด
อ่าจริงจริง ไม่
อืม
<laughs> ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
แมชผิดชีวิตพัง